สวัสดีค่ะเด็กๆ EP นี้พบกับคุณครูอัจฉริยานะคะ หรือที่เด็กๆชอบเรียกว่าคุณครูอิ๋วนั่นเอง วันนี้วิทยาศาสตร์น่ารู้ เรื่อง การดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการทดลองค่ะ เรื่องการดูดซับน้ำของวัสดุ ก่อนหน้านี้เด็กๆได้มีการเรียนรู้เนื้อหาจากคลิปวิดีโอแล้วใช่ไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แน่ๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองการดูดซับน้ำของวัสดุนั้น เรามารู้จักความหมายของคำว่า วัสดุ และวัตถุ กันก่อนดีกว่าค่ะ ครูมีคำถามนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมว่า ความหมายของวัสดุและวัตถุ มีความแตกต่างกันอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอก ลองทายดูสิคะ ว่าคำตอบของเด็กๆถูกต้องกันหรือเปล่า ไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ วัสดุ คือ สิ่งที่ยังไม่ได้ถูกนำมาสร้าง หรือนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของต่างๆ เช่น ไม้ค่ะ ยาง โลหะ พลาสติก และ ผ้าค่ะ ทั้งหมดนี้ เราเรียกว่า วัสดุค่ะ ต่อไป วัตถุ คือ วัสดุ ที่ถูกนำมาสร้าง หรือนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งต่างๆค่ะ เช่น ตุ๊กตาหมี ปากกา ยางลบ ดินสอ และ กระเป๋านักเรียนค่ะ ทั้งหมดนี้ เราเรียกว่า วัตถุค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักความหมายของวัสดุ และ วัตถุกันไปแล้วนะคะ ต่อไป เราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มีสำลี ผ้า พลาสติก สีผสมอาหาร ฟองน้ำ โลหะ แผ่นกระดาษ และจานค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆ วิธีการทดลองและอุปกรณ์การทดลองเด็กๆก็ได้ทราบไปแล้ว ต่อไปเรามาเริ่มกันเลยนะคะ น้ำที่ถูกผสมด้วยสีผสมอาหารนี้นะคะ เด็กๆสามารถเลือกสีผสมอาหารที่เด็กๆชอบได้ค่ะ จากนั้นเด็กๆนำอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ใส่ในขอบจานแบบนี้นะคะ โดยเรียงไว้ตามสะดวกนะคะ จะเรียงแบบไหนก็ได้ จากนั้นนำน้ำที่ผสมด้วยสีผสมอาหารนี้เทลงไปค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆเทน้ำลงไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆสังเกตเวลาผ่านไปอีก2 นาทีค่ะ ว่าวัสดุที่เรามีการทดลองเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง สรุปผลการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆ เรามาดูซิว่าผลการทดลองของเราเป็นอย่างไรบ้าง วัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้มีอะไรบ้าง มีผ้า ฟองน้ำ สำลี และกระดาษค่ะ เด็กๆรู้ไหมว่า ไม้สามารถดูดซับน้ำได้ด้วยนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานค่ะ ส่วนวัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำได้แก่ พลาสติก และโลหะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการทดลองในวันนี้ สนุกไหมเอ่ย เด็กๆสามารถหาวัสดุและอุปกรณ์ทำง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูอิ๋วต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย